สวัสดีครับทุกที่ในโลกนี้มีเรื่องราวนะครับหรือว่ามี story มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้เป็นสัจธรรมนะครับอารยธรรมของมนุษย์ก็อยู่เป็นวัฏฏะนั้นหมายถึงวัฏฏะสงสารนะครับแหล่งอารยธรรมของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอยู่ที่ตะวันออกกลางและภูมิภาคนั้นก็ผ่านเรื่องราวนี้มามากมายนะครับโดยส่วนตัวแล้วแอดมินได้ฟังเรื่องราวของอารยธรรมบริเวณนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วละครับถึงแม้ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแต่ก็เห็นภาพความเป็นมาเป็นไปพอสมควรรับรู้ถึงเหตุการณ์บางส่วนนะครับที่ทำให้เราเนี่ยพอจะนึกภาพวิถีชีวิตประวัติศาสตร์มาประมาณหนึ่งแน่นอนว่าภูมิภาคตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่มีความขัดแย้งที่สูงมากนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมามี 200-300 ปีที่แล้วแต่ว่ามีมาตลอดในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคหนึ่งในความขัดแย้งที่คนส่วนมากรับรู้ก็คือการถือกำเนิดขึ้นของประเทศอิสราเอลนะครับส่วนที่มาที่ไปนี่แอดมินไม่ขอพูดถึงนะครับแต่ให้เรามองว่ามันเป็นสัจธรรมการใช้กำลังมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับผลัดเปลี่ยนการปกครองเป็นเรื่องปกติชนชาติดั้งเดิมบริเวณนั้นถูกกวาดล้างเข้าครอบครองด้วยกำลังนะครับการกลับมาได้เนี่ยก็ต้องใช้กำลังอันนี้มันเป็นสัจธรรมและเรื่องราวการเผชิญหน้ากันบริเวณนั้นแล้วก็เป็นที่จดจำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเกิดขึ้นในปี 1982 หรือว่าพุทธศักราช 2525 และงานนี้นะครับ F-15 Eagle กับ F-16 เนี่ยก็ได้แสดงพลังอีกครั้งจัดการเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามไปแบบราบคาบนะครับ 88 ลำ F-15 กับ F-16 ทำได้อย่างไรล่ะครับแน่นอนว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสามารถของเครื่องบินก็มีส่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ F-15 กับ F-16 เนี่ยเป็นสุดยอดมาถึงทุกวันนี้ ในคราวนั้นนะครับเกิดสงครามกลางเมืองในเลบานอนซึ่งอยู่ทางเหนือของอิสราเอลในเดือนมิถุนายน 2525 นะครับเกิดความขัดแย้งเนี่ยหนักขึ้นระหว่างพรรคการเมืองในเลบานอนที่มีความเชื่อในต่างกันซึ่งเหตุการณ์นี้ยืดเยื้อมาเป็นเวลา 7 ปีแล้วและตั้งแต่ปี 2519 เป็นต้นมานะครับซีเรียก็ได้เข้ามาแทรกแซงเลบานอนโดยการสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งในเลบานอนอันนี้พร้อมกับกลุ่มกำลัง PLO ก็อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับอิสราเอลนั่นเองนะครับด้วยการส่งกำลังเนี่ยเข้าไปในเลบานอนซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงดามัสกัสของซีเรียและพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งของเลบานอนนะครับก็ไปขอความช่วยเหลือจากอิสราเอลแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้บานปลายแล้วครับซีเรียเริ่มเสริมกำลังหนักเข้าตามทางหลวงระหว่างกรุงดามัสกัสของซีเรียนะครับจนถึงกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน ซีเรียส่งกองยานเกราะที่ 10 ไปประจำการในหุบเขาเบกาอาในเลบานอนเพื่อป้องกันอิสราเอลนะครับ นอกจากนั้นซีเรียยังส่งระบบป้องกันทางอากาศไปด้วย 19 ชุด HA2 HA3 และก็ HA6 ซึ่งก็มีประสิทธิภาพสูงในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากสงคราม 6 วันนะครับ สงคราม 6 วันเกิดขึ้นในปี 2510 ซึ่งในสงคราม 6 วันเนี่ยซีเรียไม่ได้เสียหายอะไรมากนักนะครับทำให้พอมียุทโธปกรณ์เนี่ยอยู่เยอะ และบทเรียนจากสงคราม 6 วันเนี่ยทำให้คราวนี้นะครับซีเรียรัดกุมเป็นอย่างมาก เพราะรู้ถึงศักยภาพกองทัพอากาศของอิสราเอลเป็นอย่างดี จัดระบบป้องกันทางอากาศไว้ต้อนรับอย่างหนานแน่นนะครับ การที่อิสราเอลเข้าไปมีส่วนในเลบานอนในครั้งนี้เนื่องจากฝ่ายตรงข้ามโดยตรงของอิสราเอลก็คือ PLO ไปมีอิทธิพลในเลบานอนนะครับจะส่งผลกับอิสราเอลในอนาคต และ PLO ก็ได้รับการสนับสนุนจากซีเรีย แน่นอนว่าการใช้กำลังทางอากาศของอิสราเอลยากขึ้น เพราะมีระบบป้องกันทางอากาศจากซีเรียมาช่วย งานนี้ไม่ง่ายสำหรับอิสราเอลมัน 15 ปีที่แล้วนะครับในสงคราม 6 วันกับอียิปต์อิสราเอลส่งเครื่องบินบินลาดตระเวนเพื่อถ่ายภาพตำแหน่งของระบบป้องกันทางอากาศแต่ก็ไม่ง่ายเพราะเข้าไปใกล้เนี่ยไม่ได้ อิสราเอลใช้เรดาร์ในการวิเคราะห์ความถี่นะครับจากสัญญาณเรดาร์ของระบบป้องกันของซีเรีย งานนี้ใช้เรดาร์ติดเครื่องบินบินเข้าไปไม่ได้ อิสราเอลเลยใช้โดรนสอดแนมนะครับที่ชื่อว่า Ryan Cheridin 5B2 เข้าไปหาตำแหน่งของระบบป้องกัน ในช่วงนั้นคือปลายเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2525 PLO นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากซีเรียเนี่ยยิงปืนใหญ่แล้วก็จรวดถล่มแคว้นกาลิลีในตอนเหนือของอิสราเอลอย่างหนักนะครับ 12 วันติดทำให้พลเรือนของอิสราเอลเสียชีวิตไป 60 คน และชาวบ้านจำนวนมากต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่ แต่ว่าอิสราเอลก็ยังไม่มีการตอบโต้ใดๆขึ้นมานะครับ และฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึงแล้วครับเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2525 มีการพยายามสังหารทูตของอิสราเอลในกรุงลอนดอนของอังกฤษโดยฝีมือของ PLO รัฐบาลของอิสราเอลสั่งปลุก PLO ในเลบานอนเต็มรูปแบบนะครับโดยศึกครั้งนี้รูปแบบไม่เหมือนในสงคราม 6 วันที่ผ่านมาเพราะปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ที่เป็นภูเขาสูง 11 นาฬิกาของวันที่ 6 มิถุนายน 2525 นะครับกองกำลัง 60,000 นายพร้อมรถถัง 500 คันเข้าสู่เลบานอนกำลังส่วนหนึ่งมุ่งหน้าไปที่หุบเขาเบกาอาซึ่งก็มีกองยานเกราะที่ 10 ของซีเรียวางกำลังอยู่ การปะทะเป็นไปอย่างหนักนะครับอิสราเอลพยายามผลักดันทหารซีเรียให้กลับไปและอิสราเอลสามารถเอาชนะ PLO ได้ในวันที่ 8 มิถุนายน 2525 นะครับโดยใช้เวลาทั้งหมด 2 วันด้วยกันแต่ว่าซีเรียก็ยังต่อต้านอิสราเอลอย่างหนักในหุบเขาเบกาอาซีเรียไม่ยอมกลับแล้วครับโดยใช้รถถังและก็ระบบป้องกันทางอากาศการที่อิสราเอลส่งกำลังเข้าไปในหุบเขาเบกาอาที่ทหารซีเรียวางกำลังอยู่นะครับก็เพื่อบล็อกไม่ให้ทหารซีเรียเนี่ยเข้าไปช่วย PLO ได้แล้วก็เป็นไปตามนั้นแล้วครับอิสราเอลชนะ PLO ในเลบานอนได้อย่างง่ายดายแต่ว่าซีเรียยังไม่ยอมถอนกำลังกลับนะครับยังยื้ออยู่ที่หุบเขาเบกาอาและงานนี้ก็ร้อนถึงกองทัพอากาศของอิสราเอลแล้วล่ะครับ และอิสราเอลเก็บข้อมูลที่ตั้งของระบบป้องกันทางอากาศของซีเรียไว้หมดแล้วนะครับจากการใช้เรดาร์วิเคราะห์คลื่นความถี่สัญญาณของระบบป้องกันอิสราเอลใช้ขีปนาวุธเดลีล่าซึ่งเป็นขีปนาวุธแสวงคลื่นเรดาร์นะครับหมายความว่าถ้าสัญญาณเรดาร์มาจากตรงไหนเนี่ยขีปนาวุธก็จะไปตรงนั้นแล้วครับแล้วก็ใช้ตัวล่อขีปนาวุธด้วยโดยอิสราเอลนะครับติดตั้งบนรถแล้วก็ขับเข้าไปใกล้ๆกับระบบป้องกันทางอากาศของซีเรียนั่นหมายความว่าระบบป้องกันทางอากาศเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงได้นะครับแล้วก็โจมตีด้วยขีปนาวุธ10 นาทีเท่านั้นแหละครับระบบป้องกันของซีเรียถูกจัดการไป10ระบบนอกจากโดนถล่มด้วยขีปนาวุธแล้วนะครับระบบป้องกันของซีเรียบางอันนี้ก็พลาดยิงขีปนาวุธถล่มเป้าลวงหรือว่า decoy จนขีปนาวุธตัวเองหมดแล้วครับใช้การไม่ได้จบเกม decoy ก็คือตัวล่อขีปนาวุธนะครับภาพลวงตานั่นเองหลอกเรดาร์ว่าเป็นอากาศยานนะครับพอเรดาร์หลงกลคิดว่าตัวเองตรวจจับอากาศยานได้เนี่ยก็จะสั่งการให้ขีปนาวุธยิงออกไปหาเป้าหมายหวังทำลายนะครับที่ไหนได้เป็นความว่างเปล่าแต่ไม่ทันแล้วนะครับยิงไปจนหมดแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับจอดอยู่นิ่งๆ decoy หรือว่าตัวล่อขีปนาวุธแบบนี้ในเครื่องบินรบก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขีปนาวุธระยะไกลไม่รับรองผลหลังจากอิสราเอลถล่มชุดแรกไป10นาทีนะครับ4นาทีต่อมา F4E กับ Kfir อันนี้มาเป็นฝูงนะครับโปรยระเบิดถล่มซ้ำด้วย AGM 65 Maverick AGM 45 แล้วก็ AGM 78 ด้วยนะครับทำลายระบบป้องกันที่เหลือซีเรียมีระบบป้องกัน19ระบบนะครับโดนจัดไปแล้วครับ17ระบบตอนนี้เหลือ2ระบบเท่านั้น2ระลอกผ่านไปนะครับระลอกที่3ตามมาคราวนี้ซีเรียไม่เหลืออะไรเลยนะครับทั้งระบบป้องกันเรดาร์แบบเคลื่อนที่นี่เกลี้ยงในพริบตาไปแล้วละครับตอนนี้ซีเรียเหมือนคนตาบอดไม่มีเรดาร์ไม่มีระบบป้องกันแล้วและเสียงคำรามอันหวีดแหลมก็ใกล้เข้ามามันก็คือ F-15I กับ F-16I นั่นเองนะครับซีเรียไม่มีทางเลือกส่งเครื่องบินสารพัดมิกเนี่ย60ลำนะครับเข้าประจันบานทางอากาศในสมรภูมิในหุบเขาเบกาอา และการมาของขุนศึกตระกูลมิกของซีเรียอยู่ในสายตาของกรัมแมน E2C เครื่องบินเตือนภัยของอิสราเอลนะครับเห็นทุกลำมายังไงกับใครพร้อมกับ F-15I กับ F-16I รออยู่โดยเครื่องบินมิกของซีเรียนี่ไม่รู้นะครับซึ่งมิกของซีเรียตั้งใจมาจัดการกับเครื่องบินทิ้งระเบิดของอิสราเอลนะครับอย่าง F4E กับ kfir เงามืดเริ่มปกคลุมฝูงมิกโดยที่มิกเนี่ยตาไม่กระตุกแม้แต่ข้างเดียวทั้งซ้ายและขวา F-15 กับ F-16 ของอิสราเอลรู้ตำแหน่งของมิกของซีเรียนะครับว่าจะเข้ามาทางไหนหาตำแหน่งตัวเองเนี่ยรอต้อนรับอย่างดีแล้วครับฝูงมิกของซีเรียพุ่งเข้ามาในเขตหุบเขาแน่นอนว่าเป็นสนามรบที่ยากนะครับเพราะมีหุบเขาสูงมากมายงานนี้ต้องใช้ฝีมือแล้วครับและถึงแม้ว่าระบบเรดาร์ของซีเรียถูกทำลายไปหมดแต่ก็ยังเหลือระบบเรดาร์ที่อยู่ในกรุงดามัสกัสในซีเรียนะครับคอยช่วยอันนี้ยังพออุ่นใจอยู่บ้าง พอฝูงมิกเข้ามาในเขตหุบเขาเบกาอาระยะ 10-15 กิโลเมตรนะครับทันใดนั้นเองหน้าจอเรดาร์ของมิกก็จอดำไปเลยนะครับการติดต่อสื่อสารที่ทำไม่ได้อุปกรณ์ทุกอย่างใช้การไม่ได้ก็เจอระบบ electronic warfare ของอิสราเอลนั่นเองนะครับตอนนี้เหลือเพียงฝีมือเนี่ยล้วนๆทางเดียวก็คือหาทางบินกลับไม่ทันแล้วครับฝูงมิกถูกสอยจาก F-15 แล้วก็ F-16 ที่ซุ่มอยู่ร่วงระนาวปลิวว่อนวันที่ 11 มิถุนายน 2525 นะครับ มีการเจรจาจุดจริง มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมานะครับ แต่ว่าซีเรียเนี่ยรับไม่ได้กับความพ่ายแพ้แล้วครับ ซีเรียจัด mig-23 ฟอกเกอร์จำนวนมาก ก็คือเท่าที่เหลืออยู่นั่นแหละครับ เข้าไปอีก หวังจะเล่น F-15 กับ F-16 ได้ให้ได้ ต้องเอาคืนแล้วครับ ซีเรียใช้ mig-23 MF กับ mig-23 MS นะครับ โดยมี mig-21 ที่เหลือคุ้มกัน ย่องเข้าไปในหุบเขาเบกาอา แล้วก็ให้ mig-25 ซึ่งมีความเร็วนะครับ บินอยู่เหนือหุบเขา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของ F-15 กับ F-16 ของอิสราเอลทำให้สับสนนั่นเองนะครับฝูงบินของซีเรียเข้ามา โดยมีระดับเพดานบินที่ต่างกันสูงและต่ำนะครับ โดยแต่ละฝูงเนี่ยจะทิ้งห่างกัน 21 วินาที อันนี้มาแบบเหนือชั้นพระเอกทีเดียวนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ฝูงบินของซีเรียปลิวว่อนไปทั่วทั้งหุบเขาเบกาอา ด้วยฝีมือของ F-15 กับ F-16 ย่อยยับกว่าเดิมนะครับ แม้ซีเรียจะพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ เหตุผลที่ย่อยยับนอกจากอุปกรณ์ที่อิสราเอลเหนือกว่าแล้วนะครับ ลักษณะที่เป็นช่องเขาคดเคี้ยว สมรรถนะของเครื่องบินต้องคล่องตัว และ F-15 กับ F-16 ของอิสราเอลก็ทำได้ดี อันนี้บวกกับฝีมือนักบินด้วยนะครับ ส่วนมิกของซีเรียอุปกรณ์ด้อยกว่า แล้วก็สมรรถนะของเครื่องบินก็ด้อยกว่าด้วย เหมือนบินเข้าไปให้เขาดักเก็บเอาง่ายๆนะครับ เมื่อหมดเวลาทดเวลาบาดเจ็บสรุปผลการต่อสู้ก็คือเครื่องบินของซีเรียโดนไป 88 ลำนะครับ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 12 มิถุนายน 2525 F-15I เก็บไป 33 ลำ F-16I จัดไป 44 ลำ นอกนั้นก็เป็นฝีมือของ F-4E ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ ก็สามารถจัดการกับมิกได้ ส่วนฝ่ายอิสราเอลเสียไป 13 ลำนะครับ อย่างไม่เป็นทางการ ในนี้มี F-16 รวมอยู่ด้วย 1 ลำนะครับ F-4E 1 ลำ kfir 1 ลำ AC 2 ลำ นอกนั้นก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่าแม้การรบแบบอุตลุดแบบนี้เนี่ย F-15 ก็ยังไม่พลาดสักลำนะครับ บ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมในได้ดี แม้ว่าจะมีคนค่อนขอดว่าเจอแต่กับเครื่องบินเก่าก็ตามนะครับ และเหตุการณ์นี้เป็นมหกรรมทุบเครื่องบินมิกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มิคาอิล กูเลวิช ผู้ออกแบบเครื่องบินมิก เขาสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้นะครับ แต่ที่ที่เขาคงไม่อยากมา และจะไม่มาเด็ดขาดก็คือที่นี่แหละครับ หุบเขาเบกาอา